ไปเลย
ต่อยแรกไปเลยไม่เป็นไรต่อยแรกไปเลยไม่เป็นไรอ่ะกดผิดเลยสัตว์
เมื่อกี้วิ่งเข้าไปสตาติกเขาแล้วอะ
นี่กี่รอบแล้วเนี่ย
มาแล้วน้องส้ม ส้มไล่ไปน้องส้มไล่ไป อีก
ต่อยไปเลย
เดวิเขา อย่าออกไปอย่าออกไปอย่าออกไปให้ตูจะออกตูจะออกตูจะออกตูอย่าเกินธงนะขอร้องว่าอย่าเกินธงอย่าเกินธง เอ้ยกลับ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 ตรงนี้โดนไม่คุ้มไม่คุ้มโดนแมนดาโดนแมนดาโดนแมนดากลับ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  พีทเอบีมูหน่อยอย่าเวลากลับอะจำไว้เลยอย่าวิ่งหันหลังแบบโอ้โหวิ่งหนีเป็นหนีตายดิ ค่อยๆเดินค่อยๆเดินรอเพื่อนด้วย
วิ่งหนีตีน
เอบีหมูเบสหมูแจกเลย นั่นแหละ ให้มันหน่อยอย่างเงี้ยเล่นกันเองอะไรเงี้ยไม่ต้องเล่นกับใคร อีท ต้องอ่ะต้องไอเอาตี้ไปก็ได้ให้แตมอยู่แตมอยู่ตี้อ้นแล้ว แต่แตมแหลกไม่เป็นไรตี้นี้ไม่เป็นไรมาก ตี้ไปตี้ทิวเลย
ต้องมี
ตี้เอาตี้ไปตี้ทิวเลยโอเคมาแล้วนะมาแล้วนะมาแล้วนะมาแล้ว ใจเย็นใจเย็นเอาตัวหน้าก่อนตัวหน้าก่อน
ไปนะบักกี้ข้างหน้า
เอาตัวหน้าเก็บตัวหน้าไปเรื่อย
อ๋อมาแล้วมาแล้ว
ก่อนแล้วโอ้ยเป็น
ชนแล้ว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 แอดไอ้ดงแอดไอ้ดงแอดไอ้ดง โดนแมนดา
คนจับด้วย
จับ
ระเบิด
ระเบิดระเบิด
อะไรไม่รู้อ่ะระเบิดแน่เลย
บากีขึ้นมาสูงกว่านี้นิดนึงบากีขึ้นมาสูงกว่านี้นิดนึงบากีขึ้นมาสูงกว่านี้นิดนึง
นนโวกูหน่อยนน
ได้แล้วได้แล้วพออยู่ตรงอ้นพออยู่อ้นพอไม่ต้องออกไปไม่ต้องออก
โดน damage ไม่ออกเนี่ย
ไม่ต้องออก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 
แอนในดงแอนในดง
แก้รัวๆแก้รัว
จับดำแล้วจับดำแล้ว
ให้ชาโดสดไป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 
แกหลับเอาหน่อยแกหลับเอาหน่อยติดลาติดลา
อย่าออกไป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  ฮะ
เอาขึ้นไปสูงแล้วลงมานี่
อย่าสูงพี่เอ๊กลับมาพี่เอ๊กลับมาไอ้โจกลับมาไอ้โจกลับมากลับมาครับกลับมารอเกตขึ้นก่อนรอเกตขึ้นก่อน
โอ้ย
รอเดี๋ยวเขา
แม่ต้องขอโทษต้องขอแรง
กินแลนด์
บ้าง
ธงอะไรนะคะ
ธง3ข้อ1จ้ะ
3-1โวเอาหน่อยโวเอาหน่อยแล้ว
เจ๊อ้อมเจ๊อ้อมมายังเจ๊อ้อม อ้นจะดันนะอ้น
ยังครับดันไม่ได้ครับรอต้องรอลุงครับไม่ต้องดันเลยครับดันไปไม่มีผลครับ ดันไปเปล่าอย่างเดียวดันไป เอาอย่างเดียว บากีต้องยอมต้องมีคนหนึ่งอะครับเล่นสูงเพื่อเพื่อนจะเล่นได้อะไปเต้น
แล้วบอกอย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไปทำไม
อย่าขึ้นอย่าขึ้นอย่าขึ้น
จับก่อนจับก่อนชูล่าจับพีเอสก่อน
แมท แชมป์
แล้วเขาดันมาแล้ว
แชมป์ไปดูดิว่าซ่อมได้แชมป์
อย่าถอยเยอะ
ขวาซ่อมได้ครับ เหลือแต่ลุงซ้ายซ่อมได้ไหมลองไปดูที
มันต้องซ่อมพร้อมกันที่เหรอแต่แบบเนี้ย
ใช่ก็ต้องซ่อมพร้อมกันไงก็ลองดูว่าซ้ายซ่อมได้หรือยังขวาอย่าเพิ่งซ่อมนะขวาอย่าเพิ่งซ่อมนะ เฮ้ยทำไมกูโดนท่าอะไรวะมัฟกูหลุดตลอดเลยอะ มัฟมันหลุดเองได้ด้วยเหรอวะ ซ่อมได้แล้วบอกซ่อมได้แล้วบอกอย่าออกไปอย่าออกไปให้ชูล่ากระโดดเล่นสดเล่นสดอะไรไปคนอื่นอย่าออกไปคนอื่นอย่าออกไป
พี่แจกรถไล่ข้างหลังหน่อยครับหุ่น
พีทเล่นซับข้างหลังไว้พีทเล่นซับข้างหลังไว้ ตี้เล่นหลังอย่างนั้นไม่เลยครับหลังอย่างนั้นไม่เลยหลังอย่างนั้นไม่เลย เล่นตรงธงเลยพีทอะพีทเล่นตรงธงไว้เลย แขมซ่อมได้แล้วซ่อมนะลุงซ้ายซ่อมได้แล้วซ่อมแพทเตรียมลุงขวาครับ อย่าออกไปเพราะออกไปมันจะโดนแมนดา ออกไปไม่ออกอย่าออกไปอย่าออกไปอย่าออกไปมันโดนแมนดามันไม่คุ้มมันโดนแมนดา
เอาขึ้นในสูงเดินแล้ว
พี่ส้มช่วยใคร
ซ่อมได้แล้วบอกซ่อมได้แล้วบอกซ่อมได้แล้วบอก
ซ้ายขึ้นแล้วซ้ายขึ้นแล้ว
ซ้ายขึ้นยังซ้ายขึ้นแล้วเอาซ่อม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 เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเห็นธงข้างหลังปะกดธงข้างหลังเข้าไปธง1ข้อ1นะรอก่อนรอก่อนรอเกตขึ้นก่อน
ตรงข้างหน้าก็มีนะ
ใครซ่อมขวา
แพทซ่อมอยู่แพทซ่อมอยู่แพทซ่อมไปแพทซ่อมไป ขึ้นพร้อมกันแล้วบอกนะต้องรอให้ขึ้นพร้อมกันนะ
เขาไม่มีแรงโดนละหลอยเรื่อย
ๆก็ลอยไปเรื่อยเขาไม่แรงแล้วก็ลอยไปเรื่อยๆรอไม่ต้องออกไปไม่ต้องออกไป จะเสร็จยังจะเสร็จยังเดี๋ยวจะเสร็จยัง
พีเอเดวิพีเอเดวิ พายุให้แล้วพายุให้แล้วพีเอสอ่ะเห็นเปล่าเห็นเปล่า
จะเสร็จยังจะเสร็จยังมาจับแล้วจับแล้วจับแล้ว
ขึ้นไป
ไปตรงหนึ่งข้อหนึ่ง
แมงทองแมงทองไป1ข้อ1 1ข้อ1ไป
ทิ้งเลยทิ้งเลยกดธงของ1ข้อ1เลย
พึ่งแรกพี่เอสไปนะ
นั่นแหละ
หน้าละถ่วงตีนไม่ติด
รอโซรอคนมาก่อนรอคนมาก่อน
ขอโอด้วยโอด้วย โจด้วย
ไปเดิ เดิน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 
เอาวอกันมาเอาไป
จับมาแล้วเจ๊อ้อมนี่รอให้แล้ว
เดินชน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 เขายังรวมไม่ได้เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
ไปหาโด หาอะไรไม่รู้
โดนอะไรอ้อมโดนอะไร
เลยพ้นเลย
พ้นอยู่พ้นอยู่พ้นอยู่ลุนไหนลงพ้นลุงพ้นไป ไอทิวใส่พ้นแตกไปทิวใส่พ้นแตกไป
กูเน็ตตัด
พีเอสพีเอสพีเอสวอดวอดวอดไอ ล็อกล็อกล็อกปลดโล่ปลดโล่เจอพีเอสปลดโล่อันนั้นแหละสวย แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละทำอย่างนั้นอย่างเดียว skill ไม่ต้องเยอะ ออก skill ให้เห็นผล
พอยังพอยัง
เอาตรงทงเอาตรงทงตรงทงอย่าเกินธงอย่าเกินธงพอเกินธงแล้วกลับไปกลับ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  ไอ้คิวแรง
ว่า ตรงนี้ก็ได้นะ เวลาที่ลงมาแต่จะได้ยื้อได้ไง
ไปนะ
กันอะไรก็ได้อะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขอพีทมายิวแซนหินซ้ายหน่อย
โดนจับเห็นไหมนะชูหน้าเราโดนจับระเบิด ถอยกลับไป โอ้จับ7 วิ7 วิแล้วจะครบ7 วิแล้ว
โอ้ไปไม่ได้เลยขยับ
แมงดาแมงดาเบสแก้แมงดาหน่อยเบส
ไง เอาตรงนี้พอนะส้ม
เอาตรงไหน
เอาตรงนี้พอตรงนี้พอ
ตามไปหินหน่อยตามไปหิน
อย่าออกอย่าออกอย่าออก
อย่าออกอย่าเกินธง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  อย่าเกินธง
โซนก็
เพียนไปแล้ว
โอ้โหวิ่งไปหินแป๊บนึงนะไปหินก่อนแป๊บนึง
การมาแล้ว ทับเลยไหมทับเลยไหม
ทับเลยทับเลยมาเลยเอาให้สุดเลยเอาให้สุดเอาให้สุดเอาให้สุดตรงนี้เลยเอาให้สุดตรงธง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  ระวังระเบิดหุ่นด้วยระวังระเบิดหุ่นด้วย กลับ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  กัน ไอ้ห่าแล้วก็พวกไอ้นั่นมาอีกแล้วเดี๋ยวเขาหาว่าแบบเอา NA เข้ามาอยู่อีก จับพี่เอสไว้ก่อนจับพี่เอสไว้ก่อนจับให้เขาเล่นยากที่สุดอ่ะ แอด
เป็นพึ่งเป็นพึ่ง
ใช่จับ
แก้แมงดาแก้แมงดา
มันเป็นฮอร์โมนใหม่ genetic
อ๋ออันนี้บุญเหรอ ต่อยแล้วบวมไหมเนี่ย
แต่เอาปิดหน้าบ้านเลยปิดหน้าบ้านเลยเอาให้สุดหน้าบ้านเลย ดูหน้าดักหลังไว้ นั่นแหละ
โดนจับในดง
7 วิ 7 วิ
จับ 7 วิแล้วครบจะ7แล้วจะ7แล้วจะ7แล้ว
ขอโทษผมทะลุไปหน้าบ้านเลยขอโทษ
หมอยเบิร์ดแป๊บนึงแป๊บนึงมึงอยู่นี่หว่าครับเขาเล่นเขา1-1อยู่
ตายเจ๊อ้อมผมทะลุไปหน้าบ้านขอโทษที
โอ้ยเฮียได้แอปเปิลไข่วะเนี่ย 98,000 เลือด
DR สวน SG นะ
ล่าหลุดหนึ่ง
DR สวน SG นะ
DR สวน NA สวน NA
พูด SC ทั้งงงเลย
ให้มึงบอกไอ ทิวมึงบอกให้ NA เขากลับไป กลับคิวเขาดิเดี๋ยวแป๊บนึงจะส่งไปตีออนบีบิงกลับมาตีออนบีบิงกลับมา
ไปซ้ายกันหมดแล้วอ่ะ
ตีออนบีบิงกลับมาตีออนบีบิงกลับมาเฉพาะตีออนเฉพาะตีออนบีบิงกลับมา ตีออนบีบิงกลับมา
หน้าบ้าน
เข้าห้องน้ำแป๊บมาด
เข้าหมวกไอ้นี่
ได้ครับได้ครับ
เข้าหมวกเกงในเข้าหมวกเกงในไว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 ตีออนตีออนตีออนฟัง
เร็วเลยบ้านเอโดน
มาแล้วมาแล้ว ลุงยังไม่แตกลุงยังไม่แตกดันสวนตูดไปดันสวนตูดไป
เอาสองคนใช่ป่ะ
ใช่มาอยู่ไหนมาอยู่ไหน
เนี่ยตามหลังอ้นใช้ 10G เลยอ้น ไอเนี่ยมาตามโหใครนะ
เดินไม่ออกว่ะ
ไอ้อ้นโดนปลดนก
เอาในดงอ่ะเฮ้ย7 วิ7 วิจริงๆ
ไม่
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ยื้อไปเรื่อยๆก่อนยื้อไปเรื่อยๆเอาบ้านในเบอร์ให้เคลียร์ก่อนไอ้ทิวมึงบอกคนไอ้เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วโซนละ ตีเลยครับตีบ้านเลยตีบ้านเลย
เติมอยู่
แพทครับผมฝากลุงด้วยนะแพทบ้านหลักซ้ายบนครับ มีถ้าเกิดลุงแบบเห็นลุงแตกหรือว่าอะไรบอกเลยนะ เดี๋ยวสั่งกลับ แตกแล้วแตกแล้ว3 1 3 1 3 1 3 1 3 1 3 1ไป3 1ไป3 1ก่อน
อยู่ไม่เติมแล้วไม่เติมแล้ว
ไป3 1ครับทุกคนไป3 1กดตรง3ข้อ1ไอแชมป์ซ่อมแชมป์ซ่อม
เติมเติมเติม ไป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 บ้านตาแดงต่อ
เฮ้ยอยู่3 1เนี่ยเหรอ ไปหน้าบ้าน
3 1ดิ3 1ดิ3 1ดิไม่เอาหน้าบ้านไม่เอาหน้าบ้าน เอา3 1เอา3 1ลอยแชมป์ซ่อมก่อนแล้วค่อยไปตรง1
เขาบอกว่าไม่ต้องไฟรัวมานะเขาบอกว่าตาแดงเยอะมากมาย คนอย่างเยอะ
เฮ้ยดีอาร์มันมาต่อยเกตไปแล้วอ่ะ
ใช่มันมา
ทิวตีมกลับไปดูบ้านหลักทิว